มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยแต่สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า มาฟังดูสิ เสียงคุ้นๆไหม เสียงอะไรล่ะฮะ มันไม่ใช่เสียงผีเสื้อเลย มีมดเต็มเลย ทำไมมดแดงมันมีเยอะมากเลยนะ มดไม่มีเสียงเลย นี่เราได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ เราคิดว่ามาจากฝั่งนู้นนะ โห แมงปอ ไม่มีเสียง โห ตะกแตนมันไม่มีเสียงเลยอะ โห เราได้ยินเสียงออกมาจากตัวนี้แหละ ร้องเสียงดังมากเลย เสียงมันมาจากไหนอะปากไม่เห็นขยับเลย ทำไมข้างหน้ามันเป็นสีดำ ตัวมันเป็นสีดำกับสีน้ำตาล แล้วมันมีปลายแหลมๆ มันขึ้นมาข้างหลังตูดมันด้วย หรือว่าปีกมันมันจะส่งเสียง ทำไมมันมีเสียงออกมาแต่ปากมันไม่ขยับเลย
ฮ่าฮ่าทุกคนอาจจะคิดว่าฉันเป็นนักร้องเสียงใสละสิ จริงๆแล้ว ฉันเป็นนักเต้นต่างหาก มามะ ขยับมาใกล้ๆ ฉันสร้างเสียงเพราะๆได้จากปีกของฉันแบบนี้ แล้วพวกเธอล่ะ ทำแบบฉันได้หรือเปล่า ลองทำดูสิ
เหมือนเจ้าจิ้งหรีดจะมีคู่แข่งแล้วล่ะ มาทำของเล่นส่งเสียงแข่งกับจิ้งหรีดดีกว่า
ตัดแบบนี้นะเอ้ย นี่เอ้ยเราจะติดแล้วนะ
ติดตุ๊กตา ละลายยางให้เหลวๆเลย ระวังร้อนด้วยนะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยทำดีกว่า
โหทำไมมันดูเหนียวเหนียวจัง เราคิดว่ากาวกับเส้นเนี่ยมันกระทบกระเทือนกัน แล้วมันก็เลยเกิดเสียง พอเราหมุนมันก็เลยดังมั้ง
ถูๆก็เกิดเสียงได้ สุดยอดไปเลย หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์หุ่นยนต์ทำความสะอาดรถอัตโนมัติค่ะ เวลารถสกปรกหุ่นยนต์ก็จะสแกนว่าตรงไหนสกปรกบ้าง และหุ่นยนต์ก็จะทำความสะอาดให้เราทันทีเลยค่ะ แค่นี้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เย้
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ